และแล้วฝนตกวันแรกเขาสองตัวก็จะไปจับกบไปทางไหนจับกบทางไหนนี่ฮะ <laughs> ขาว ไป รีบไปรีบกลับอย่าพากันไปดึกนะ และอย่าไปวิ่งพาป่าข้าวเขาดิ ยินบ่ สั่งไว้กิโลนึงนะบ่ เข้าท่าเว้ย <laughs> เป็นตะมานบ่นะ ถึงง่วงนอนเลยนี่ขาว มึงจะว่าขาวยังไงฮะ โอ้ยคือขัดดี